ได้ยัง อันเท่าไหร่ ยี่สิบบาท หนูจะให้อะไร ให้นกให้ปลา ระวังเด้อ เนี่ยยังสี่เหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่อ่าบึงพระลานชัยครับพี่น้องคือตอนนี้ ทำไมไม่อันนั้นน่ะ คือบ่อ่านโซ่เนาะบัดนี้พี่น้อง ว่าเห็นครับพี่น้อง ไม่เห็นเลย ไหนอะ ไหนมีปลาไหม ไหน ระวังเด้อ ระวังตกบนทานลงมาข้างล่างอย่าไปนั่งตรงนั้น อย่าไปนั่งข้างบนลูกมันจะตกเห็นไหม
พ่ออยากได้อีก
อยากได้อีกก็ไปซื้อตัว ระวังตกด้วยนะเห็นไหมโอ้ปลาอะไรอ่ะตัวใหญ่จัง
เราต้องโยนไกล
ระวังตกระวังตก ระวังจะตกนั่งลงมนทานั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง วิอะไรอ่ะ ระวังจะตก เบาเบาเบาๆ
มาขนม
เอา เอา
เอาเข้าไป มันสนุกมากเลยอ่ะ ทำไม่น้อยเพราะมันเพราะมันจะเพราะมันจะอันนี้ไง
วันนี้หนูมัน
เพราะมันจะขาคอ
วันนี้เราจะคาคออะไร โอ้ย
ว้าวตัวใหญ่
มันจะอะไรนะ
นี่ล่ะกินไข่นกกระทาเด้อ
เออครับผม
กินหยังบ่ล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ข้าวเมาทำนี่ล่ะล่ะ
พ่อไปเดี๋ยวมันเอาน้ำมาใส่หนูอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
เนี่ยเปียก
หนูจะไปก้มหรือมันจะตก มันจะตกย่ายขายดีอยู่ครับ
กาเรื่อยๆอยู่ล่ะพ่อได้ขายแน่นี่ล่ะ
อืมคนหลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะวันวันเสาร์เนาะครับเนาะ
จ้า
ที่แต่ชอบมาเล่นว่าหยังหลายอยู่
จ้า
<laughs> ไอ้หยังอะครับน่ะ
อันนี้เป็นข้าวเมาไหมล่ะ
เอาเอาข้าวเมาเนี่ยเอา
ข้าวเมาอ่อนอันนี้เป็นขนมเป็นบักม่วงเป็นไข่นก
ไปข้าวเมาคืออยู่ครับ
ลาเลี้ยถุงเดียวนี่เด้
เอาบ่
ค่ะนั่นเพิ่นซื้อเพิ่นอันนั้นเอาไว้หัน
พ่อพ่อพ่อจะเอาอะไรอีกไหม
เอาอะไรอ่ะ
แล้วพ่อเอาอะไรล่ะ
พ่อก็ไม่รู้ดิลูก
เอาหยังลูกล่ะเอาเลือกดูเลือกดูลูก มีไข่นกกระทามีมะม่วง
เอาแบบไหนอ่ะ เอามะม่วงแม่บอกให้เอามะม่วง
เออเอามะม่วงก็เอาแล้วทำไมตอนแรกไม่ไม่ดูกับยายเลย
เอาก็ตอนแรกเดินมาก็ต้องมาซื้ออาหาร
ตอนแรกไม่ไม่ดูกับยายเลย
ต้องมาซื้ออาหาร
หนูหนูเอาลูกไหนล่ะลูก
เอามะม่วง
เอามะม่วง เอาใส่ทุกอย่างนะลูกเนาะ
พอแล้วเนาะ พอแล้วใช่ไหม
เอาไข่
แค่นี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
จ้าขอบใจหลายๆเด้อหลาย
อ่ะ เดี๋ยว
แม่เอาแต่อันนี้หนูก็ยังจะใส่อยู่
เห็นไหมต้องใส่เยอะๆให้มันมาเยอะๆนี่ไงมันมาแล้ว
จริง นี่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 เอาไปสองแผงเลย คนละสองแผงอันแรก
ขาเหรอลูก
นะคะ
จ้าสี่สิบห้าตอนห้าสิบห้านะหลาขอบใจหลายๆเด้อลูกเอ้ย
ครับผม ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
ลำด้วยเด้อหลาเด้อ
<laughs> ครับ
เอาให้มันเยอะๆว้าว ทำให้หนูกลัว
กลัวอะไรลูก
ช่า
ระวังเด้อระวังเด้อ
เดี๋ยวมันจะตกน้ำแล้วป่าจะกินเราไป
อืม
อ่ะเราไปมันจะไล่มาฝั่ง ต้องให้มันเยอะๆ เอาไป มันไม่สองแผ่น เฮ้ย
เบาๆระวังมันจะตกเด้อมาดเอ้ยระวังตกเด้อลูก
แม่ถือ มาแบ่ง
ดูฮู
มามาแม่โยนด้วย
หมดแล้วเหรอ
อยู่ บึงพระลานชัยนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้อยู่บึงพระลานชัยที่เห็นอยู่นี่คือหอโหวตครับ หอโหวตนี้อยู่ไกลๆเลยพี่น้องนะครับบรรยากาศวันนี้วันเสาร์ เนาะพระเจ้ากับมาหลาย หูปลาเยอะเลยดิครับ ปลาหลายพี่น้อง โอ้โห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 โอ้ โหนกเยอะเลย
ว้าวชอบ
ฮะ
เอาไปโยนเยอะๆ
โอ้ย
มันแยกกันเอา เอาเหรอ
เอาให้มันตายได้
ค่อยๆให้ค่อยๆให้เอ้ยอย่า ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆให้มันน้อยๆ
เอาโยนลงไปเป็นแผ่นเลยดิลองไปดิ
พ่อมันจะแย่งกันนะมันจะแย่งเหมือนเมื่อกี้
เออก็ลองดูลองดู นะอ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าแล้ว
ว้า
โอ้ย
เห็นไหมเปียกหมดเลย
เอามานี่ดิพ่อจะโยนนะ
อ่ะลองดูสิ
ให้พ่อโยนดิ
โยนไป
ว้าย
นานอึบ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 
จ้า
อึบอึบอึบ ระวังตกเด้อระวังตกเด้อ วันพักผ่อนครับวันพักผ่อนกับครอบครัวเนาะพี่น้อง วันเสาร์ พระเจ้าอันนี้จะออกไปเหรอครับ โอ้ยอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่
ตัวบักเลอะเลอะเธอ
เกือบตาย เฮ้ยพ่อมันเอาน้ำมาใส่หนูเต็มเลยอ่ะ
สวัสดีครับพ่อคู่ครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอยู่อ่า นี่ครับอยู่บึงพระลานชัยครับละเอียด
จับพ่อ
ตอนนี้พา มาทำบุญครับ
ใส่ตัวใหญ่ของแม่
โน่นไงโน่นไง
เหรอ
มาทำบุญ
ถ้าหนูให้มันได้เยอะล่ะ
ฮะ
มันจะแย่งกันไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ลองดูนะ
ไปไกลๆแล้ว
ระวังเดี๋ยวมันเด็ด <laughs>
ได้ ชอบสิ
อันนี้ตัวใหญ่
ค่ะ เอาอีกแล้วเหรอ
เอานี่ไงมันไม่กินแล้วเนี่ย
ไหน
มันลืม มองไม่เห็น
ระวังมันจะตกอย่าไปก้มใกล้คนน่ะ คนอย่าก้ม
เราต้องแบ่งให้มันไม่น้อย อุ้ย ไปใหญ่ไปใหญ่เลย พ่อขนมปังเข้ามาอีกแล้ว มันจะหมดแล้ว
พอแล้วไม่เอาแล้วจ้ะ เราจะได้ไปหาพี่มุกเลยจ้ะ
ไปหาพี่มูลแล้วก็ไงต่อ
เราจะได้ไปหาพี่มุกเลยจ้ะ
อะไร
หืม ไหน ไหนอะ ไหนล่ะ ไหนวะ ไหน ไหน อือ ไหน
นั่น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 
โอ้แต่ภาพจริงๆอ่ะ
อุ้ยจริงด้วย
ใช่เหรอ เอ้าทำไมมันอุ้ยบนทางมันจะตก เอาจริงเหรอ
นั่นน่ะ
เอ้ามันตัวอะไรวะ
เออไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะ
ทำไมปากมันเป็นบุ๋มบุ๋มมันน้อยอ่ะ
โอ้ มันใช่ตะภาพเหรอ
ไม่ลองไม่รู้นะ ตัวใหญ่
เนี่ยตะภาพน้ำ
อยู่ไหนอ่ะ
มันกันไปแล้ว หนูโยนลงดิ ไหนล่ะปะเอามาดิ หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
ฮะ ไปเราไปหาพี่มุกกัน ดีไหมวันนี้ดีไหมพี่อ้วน ดีไหม อะไร ไหนปากดิ ไป เช็ดมุกได้ไป อะไรโน่น ไปไปเดินลูกไปพอแล้ว เลย แต่มาโอน เดินลูกไป นี่ หุ่นไปขึ้นตรงนั้นอ่ะ โหดูดูปลาเอาแล้วทำไมไม่พากันขึ้นแบบนั้นอ่ะวะ
เขาก็กลัวเนาะไม่มีคนมาตรงนี้เด็ก
ไม่ขึ้น
เขาก็มาเป็นหมู่เขา
ลูกก็หมุนเอาไง ไหน นี่มานี่ ขึ้นตรงนี้ ไป เอ้า เขาแสดงอะไรมันตึกอะไรนะ อ๋อนี่เขาให้เข้าไปได้ใช่ไหม ไปดูพันธุ์ปลา โอ้โหลมแรงจังอ่ะ ลมแรงมากเลย กี่โมงแล้วน่ะ เอาทำไมพี่มุกไม่ไม่โทรมา พี่มุกยังไม่เสร็จเหรอ พี่มุกเสร็จหรือยังมาร์ท
ไม่รู้
เสร็จหรือยัง โน่นทางม้าลายเอาตรงนี้ก็ทางม้าลายเลย ระวังเด้อ ระวังหมาเด้อ
ม้าลาย
แทนที่จะไปข้ามตรงนั้นก็ไม่ได้ข้ามอีกนะ เอ้มัดเราเดินไปตรงนี้มัด ไม่เหยียบ เดินเดินเดินตรงไปสวนไหม เดินไปตรงนี้ เอ๊ะระวังรถ ระวังรถระวังรถ จะปวดหัวมัวก้าวอะไร ดูระวังรถ คนมาเยอะเนี่ย เสื้ออะไร มาเนี่ยเราไปเดินเดินไปฝั่งนู้น อะไร
เอาไปให้บิน
อะไรนะ อุ้ย พูดไป พูดไปมั่วๆ เหนื่อยก็ต้องเดิน
อะไรจะได้ อะไร จะยังรู้ความรู้
จะได้ลดความอ้วนด้วยยังไง
แม่ขยะอยู่ตรงนี้
ขยะอะไร
พ่อจะเดินไปเข้าร่มไหม
ไม่เห็นหรอกอะไร
เดินไปเข้าร่มไหม
ไปเราเอาเดินออกไปนู่น
ร้อน แม่
วันนี้คนเยอะครับ
คนเยอะมาก
วันนี้คนเยอะเพราะว่า มันเป็นวันเสาร์ไง คนก็เลยเยอะ กว่าปกติ นี่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนะครับ ที่เป็น แถวที่ หอโหวดตั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นหอโหวดนะ ใหญ่มากครับทุกคน ใหญ่มากสูงมากครับ ชั้นบนสุดนะครับชั้นบนสุดก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่จะประดิษฐานอยู่ชั้นบนสุดของหอโหวดนะครับ นะครับผู้ใดมากอะ มากก็ขึ้นไปเห็นมันสุดนะครับไม่เมื่อยดอกนะครับ จะมีขึ้นไปเป็น ขึ้นไปเป็น เป็นลิฟต์ขึ้นไปนะครับถึงชั้น ที่ยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นการ เดินขึ้นบันไดนะครับเรื่อยๆ อืม
สองร้อยเก้าเก้าค่ะเป็นวิธีสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
เอาอะไรไม่นี่
หึ
เอาอะไรไม่เนี่ยพ่อ
ไม่ไปรู้จ้า
เอานี้ไหม
เอาอะไรอ่ะ
หนูหมายถึงพ่อเอานี้ไหม
เอาอะไรจะเอาอะไรรู้จะเอาอะไร
น้ำมะพร้าว
เอาที่ไหน อันเท่าไหร่ครับ มะพร้าวครับ สามสิบบาทเอาสามอันได้สามอันครับ ครับผม อ่ะ เอา ไหนอ่ะ มีอะไรตังค์พอ
อร่อย
ให้ม้าถือเอา
จบเลย
ม้าถือเอา
มันจะหล่นอีกแล้วเนี่ย
หัว กินไส้กรอกอะไรเนี่ย
ไม่กล่องไหน
นั่นน่ะ
ใครเอา
มา
ม้าจะเอาเหรอ ฮะ
อยากไปให้อาหารปลา ตรงผาลอยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อต้องรีบไปเดี๋ยววันวันหลังค่อยมาเลย วันหลังค่อยมานะ ให้พี่มุกไปด้วย
เอ้า
เอาไปเอาจะเอาอะไร จะเอาห้าสิบบาทเนาะ ไป เดี๋ยวให้ยืมเลย ทำไมเจาะอ่ะทำไมเจาะใหญ่จังอ่ะหึ หึ เดี๋ยวไปรอที่รถนะ
ค่อยมาเหมือนได้อยู่ที่มาแล้ว
อะไรนะ
ค่อยมาหาเบิดใหม่แล้วก็ค่อยค่อยแบบนั้นก็ได้
ครับ
ค่อยผ่านมาแล้วก็ค่อย ค่อยไปได้ค่อยไปปีหน้าหนุ่ม
จ้ะ จ้ะ
อะไรนะ
ยืน
เรื่องมาไวมากเลย พ่อหนูขอพี่มานั่งหลัง
ไม่ได้มันร้อน ไปขออนุญาตลงไลน์นะครับผมเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วครับผม นะครับ ฝากติดตามช่องแน่นดอน เจ วัน ช่องบ่าวโจแน่นอน เจ วัน Official ด้วยนะครับนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่คือน้องสมาร์ทครับผม หัวแก้วหัวแหวน
หิวข้าวอ่ะ
หัวใช้เท้า
ไม่หิว
หัวอะไรบ้าง
หิวข้าว
ครับผม
เอา
ขอบคุณครับ
กินอะไรยังล่ะ อุ้ย ยังไม่ได้กินอะไร
อะไร